أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องที่รักผู้ศรัทธาที่รักยิ่งครับผม ชีวิตของเรา มีไว้เพื่ออะไร ชีวิตคืออะไรทำไมถึงต้องเกิดมาทำไมถึงต้องมีชีวิต คำถามเหล่านี้นะครับมักเป็นหนึ่งในคำถามที่ว่า มนุษย์หลายคนมักจะถามเวลาที่เขาเกิดความทุกข์ คือเวลาที่มีความสุขเนี่ยมักจะไม่สนใจเรื่องประเด็นนี้มีความสุขก็อยู่กับความสุขไป มนุษย์เราจะมานั่งคิดถึงเรื่องประเด็นนี้ทำไมฉันต้องเกิดมาทำไมฉันต้องเหนื่อยอย่างนี้ทำไมฉันต้องทรมานทำไมฉันถึงต้องแย่อย่างนี้ เราจะคิดเวลาที่เรามีความเศร้าเวลาที่เรามีความทุกข์เวลาที่เรามีความกลัวเวลาที่เราเกิดความเสียใจเวลาที่เราเกิดความรู้สึกที่ไม่ดี พี่น้องที่รักยิ่งครับอินฮิยะอิลลากะลัมฮิลบิลบัศร ดุนยา มันเป็นเพียง ห้องสอบห้องสอบที่มีความทุกข์ห้องสอบที่มีความสุขเวลามีความสุขเราก็หลงไหลได้ปลื้มไปกับมันเวลามีความทุกข์เราก็ ตีโวตีวายตีโพตีพายไม่สบายใจหรือว่าทุกข์หรือว่าเศร้า หากมุสลิมเรามอง ด้วยสายตาของผู้ศรัทธาหากเรามองด้วยกับสายตาของมุสลิม ประกอบกับสิ่งที่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าให้เราฟังเกี่ยวกับบรรพชนในยุคก่อนๆ เราก็จะมองเห็นความจริงที่ว่าดุนยานี้มันคือ ฉากฉากหนึ่งมันเป็นเหมือนกับเป็นภาพลวงตาที่ว่าอะไรก็ตามที่เราได้ มันไม่มีอะไรที่เราได้อย่างแท้จริง มันเหมือนกับสรอบอะพี่น้องสรอบหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่ามิราจที่ว่าถ้าเกิดพี่น้อง เวลาเดินทางนั่งรถหรืออยู่กลางทะเลทราย เวลาที่มันร้อนละอุแล้วเรามองไปไกลๆเนี่ยข้างหน้าเราจะมองเห็นเหมือนกับมีแหล่งน้ำใช่ไหมครับแต่พอเราไปถึงปุ๊บมันไม่มีแหล่งน้ำที่ว่านี่ ดุนยาเหมือนกันเลยอะไรก็ตามที่เรามีตอนนี้พี่น้องเรามีอะไรบ้างครับบางท่านก็อาจจะมีเงินบ้างบางท่านอาจจะมีเงินเยอะหน่อยบางท่านอาจจะมีบ้านบางท่านอาจจะมีรถบางท่านมีคู่ครองมีครอบครัวมีอะไรก็ตามถึงเวลามันก็ไม่มีอะไรเลย ถึงเวลาปุ๊บมันเข้ามาหาเราแล้วมันก็จะจากเราไปมันอาจจะจากเราไปก่อนที่เราจะเสียชีวิตหรือเราอาจจะจากมันไปก่อน ไม่ว่าจะยังไงก็ตามถ้าเกิดเรามองชีวิตในภาพรวมจริงๆไม่ใช่แค่ดุนยา หากเรามองชีวิตในภาพรวมเราก็จะพบว่าอะไรก็ตามที่มีในดุนยาที่เป็นความสุขหรือเป็นความทุกข์ถึงจุดหนึ่งมันจะจบ ถึงจุดหนึ่งมันจะกลายเป็นอดีตจะสุขแค่ไหนก็ตามมันก็จะจบมันก็จะผ่านไป จะได้ไปเที่ยวจะมีความสุขจะเจอคนที่รักจะได้อยู่กับคนที่รักจะนานแค่ไหนก็ตามถึงจุดหนึ่งมันก็จะจบเช่นเดียวกับความทุกข์ครับไม่ว่าเราจะทรมานแค่ไหนถูกทดสอบหนักแค่ไหนชีวิตเราจะเจอกับบททดสอบที่เรารังเกียจแค่ไหนก็ตามถึงจุดหนึ่งมันก็จบ มันเป็นธรรมชาติของโลกดุนยาครับบรรพบุรุษเราก็เป็นแบบนี้แหละเขาก็ผ่านจุดที่เขารักผ่านจุดที่เขาชังแล้วเขาก็ถึงจุดจบของเขา แปลว่ามุสลิมถ้าเรามองภาพให้กว้างอะพี่น้องอะไรคือสิ่งที่น่า สะพรึงกลัวอย่างแท้จริง ถ้าเราเป็นมุสลิม เราก็จะ มีคำตอบในใจเราก็คือ ความโกรธกริ้วของอัลเลาะห์ต่างหากที่เป็นความน่าสะพรึงกลัวที่แท้จริงมันไม่ใช่ความทรมานในดุนยาหรอก เพราะฉะนั้นพี่น้องบางท่านอาจจะทุกข์อาจจะท้ออาจจะเศร้าอาจจะอะไรกับตากับบททดสอบของดุนยาขอให้รู้ไว้ว่ามันเทียบอะไรไม่ได้เลยกับความโกรธกริ้วของพระอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วหนึ่งในความโกรธกริ้วที่น่ากลัวที่สุดก็คืออะไรครับนรก ไฟนรกที่พวกเราบอกว่าพวกเราเตรียมไว้เพื่อเป็นการลงโทษโดยเฉพาะ ไฟในดุนยาพวกเราไม่ได้เตรียมไว้เพื่อลงโทษไฟในดุนยาพวกเราให้เพื่อยังประโยชน์กับมนุษย์ มันมีความทรมานแบบที่เรารู้กัน ถ้าเราไปโดนเราไปสัมผัสโดยตรงถ้าเราใช้ผิดวิธีมันคือหายนะ แต่นี่ไม่ใช่ไฟที่อัลลอฮ์เตรียมไว้สำหรับการลงโทษ แล้วเมื่อพวกเราบอกว่ามันมีอยู่นะไฟที่พวกเราเตรียมไว้สำหรับการลงโทษโดยเฉพาะมันจะขนาดไหนนี่คือสิ่งที่มุสลิมต้อง กังวลครับเพราะชีวิตในดุนยาเนี่ยว่ากันหลัก10ปีหลัก100ปี สูงสุด120ปี แต่โลกหน้าครับแค่1วันของโลกหน้าเทียบกับโลกนี้ก็เท่ากับ 1,000 ปีแปลว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่ต้องถูกลงโทษในไฟนรก1วันของโลกหน้าแค่วันเดียวนะพี่น้อง1วันของโลกหน้าจะเท่ากับชีวิตในดุนยาถึง 1,000 ปี 1,000 ปีไม่มีใครอยู่ถึงมากกว่าอายุขัยแล้ว10เท่า10กว่าเท่า ถ้าเกิดมีความสุขในช่วง 60-70 ปีแล้วไปทุกข์ 1,000 ปีพี่น้องว่าตกลงอันไหนน่าซีเรียสมากกว่ากัน ความทรมานในรอบ60ปี70ปีที่เรารู้สึกมันยาวนาน60ปี70ปียังรู้สึกว่ายาวนานแล้วเป็นพันๆปีหมื่นๆปีมันจะยิ่งน่าสะพรึงกลัวขนาดไหนเพราะฉะนั้นมุสลิมเราครับยิ่งเมื่อเราได้คิดเราก็จะได้สติ โลกดุนยามาเป็นบททดสอบเราเกิดมาเพื่อรับบททดสอบมันมีทั้งที่เราชอบกับที่เราไม่ชอบบางคนอาจจะท้อแล้วบอกว่าอาจารย์เนี่ยทำดีได้ดีจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมชีวิตฉันมันทรมานทำไมบททดสอบมันหนักเหลือเกิน มันหนักพี่น้องบททดสอบมันหนักแน่นอนแต่มันก็จะผ่านไป แล้วเมื่อมันผ่านไปครับการตอบแทนอัลลอฮ์เตรียมให้กับผู้ที่มีความอดทนอย่างแท้จริง ทำดีได้ดีแน่นอนครับพี่น้องเพียงแต่ดุนยาเป็นห้องสอบไง เพราะฉะนั้นในห้องสอบเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ความดีอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะมันเป็นบททดสอบ เราอาจจะเห็นคนไม่ดีได้ความดีมากมายมหาศาลได้สิ่งที่ดีมากมายมหาศาลเป็นเรื่องปกติเพราะนี่คือห้องสอบไง ไม่มีใครเข้าห้องสอบมาเพื่อสะดวกสบายเราเข้าห้องสอบเพื่อทำภารกิจของเราให้เสร็จภารกิจเสร็จเราก็อยากรีบออกไวๆมันก็แค่นั้นผู้ศรัทธาแค่นั้นเลย ถ้าเราเสร็จสิ้นภารกิจจากดุนยาเราก็อยากจากมันไปไวๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังไม่อยากจากดุนยาแปลว่าหัวใจของเรานั้นยังมีปัญหาอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับดุอาที่จะมาชวนพี่น้องที่รักพูดคุยกันนะครับดุอาบ้านมุสลิม จากหนังสือดุอาบ้านมุสลิมของอาจารย์ซาดนะครับหน้าที่168เรามาคุยเรื่องดุอาร็อบบานาก็คือดุอาที่อยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานเป็นหนึ่งในดุอาที่ประเสริฐที่สุดเพราะว่าใช้สำนวนที่มาจากพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยตรง ดุอาขอให้พ้นจากไฟนรกครับผมขอพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุ้มครองพวกเราให้รอดพ้นจากการถูกลงโทษในไฟนรกแล้วก็ในหลุมฝังศพด้วยครับอามีน ดุอาขอให้พ้นจากไฟนรกนะครับถ้าไม่เอาแบบไม่ซ้ำกับที่เราพูดคุยไปแล้วนะครับในที่นี้อาจารย์ซาดเพิ่มมาอีก2บท เรามาดูจากบทแรกกันก่อนนะครับผม บทแรกนี้นะครับอยู่ในสุเราะห์อัลฟุรกอนอายะที่65พวกเราพูดถึงบ่าวของบุคคลที่พวกเรารักพวกเราเมตตาแล้วพวกเราก็บอกว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในดุอาที่เขาจะขอ เขาขอว่าไงครับ ร็อบบะนัสริฟอันนา ร็อบบะนัสริฟอันนาอาซาบะจะฮันนะมะ อาซาบะจะฮันนะมะ อินนะอาซาบะฮา อินนะอาซาบะฮา กานะฆะรามะ กานะฆะรามะ ร็อบบะนัสริฟอันนาอาซาบะจะฮันนะมะอินนะอาซาบะฮากานะฆะรามะ ดูอาที่มาจากกุรอานครับจะมีความไหลลื่นเวลาอ่านมันจะมีทำนองได้แล้วก็จะมีความไพเราะแล้วก็ความหมายก็มีความงดงามแล้วก็สมบูรณ์ในดุอาบทนี้เราขออะไรครับผมร็อบบะนัสริฟอันนา ศัพท์ในอัลกุรอานเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่เราจะแปลถอดความเป็นภาษาใดก็ตามในโลก เพราะเป็นสำนวนที่มาจากพระเจ้าความสามารถของมนุษย์นั้นทำไม่ได้เราทำได้แค่พยายาม แปลเท่าที่เราจะทำได้ร็อบบานาครับแปลแบบง่ายๆก็คือเจ้านายของเรา โอ้เจ้านายของเราเราต้องการขออะไรจากนายของเราครับอิสริฟอันนา โปรด พลิกมันให้ออกไปจากเรา ใช้คำว่าพลิกมันให้ออกไปจากเรานะ อาดาบะจะฮันนัมอะไรครับการลงโทษในไฟนรก ไม่ได้บอกว่าขอให้นรกเนี่ยออกไปจากเราแต่บอกว่าขอให้การลงโทษในไฟนรกเนี่ยออกไปจากเราไปไกลๆเราเพราะอะไรครับเพราะถึงเวลาโลกหน้าอย่างที่พวกเราทราบกันก็คือไฟนรกจะถูกลากมาให้พวกเราเห็นกันต่อหน้าต่อตา คือไงเราก็ต้องเห็นไฟนรก เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่เราจะขอดุอาว่าขอให้เราอยู่ไกลจากไฟนรกคือยังไงมันก็ต้องเห็นนะพี่น้อง แต่ประเด็นก็คือเห็น แล้วถูกลงโทษในนั้นหรือเปล่า หรือว่าเห็นแล้วรอดจากมันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือรอดจากมัน การลงโทษจากไฟนรกเนี่ยที่เราควรจะโดน ขอให้เรารอดไปจากมัน ซึ่งถ้าเราสังเกตดูจากหะดีษหลายๆบทนะครับเราจะพบว่าโดยพื้นฐานแล้วมนุษย์ทุก คน สมควรจะต้องถูกลงโทษ โดยพื้นฐาน ถ้าไม่ใช่พ่ออัลเลาะห์พระอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความเมตตาหรือว่ารักเราโดยพื้นฐานแล้วมนุษย์ทุกคนสมควรจะถูกลงโทษเพราะไม่มีใครสามารถตอบแทน ความดีงามที่อัลลอฮ์ให้กับเขาได้อย่างเต็มที่ อัลลอฮ์ให้ความเมตตาเรามา24ชั่วโมงเราตอบแทนพระองค์ด้วยกับการทำความดีแค่วันละไม่ถึงชั่วโมง ถามว่ามันตอบแทนกันได้หรือตอบแทนไม่ได้ เอาแค่ดุนยาที่อัลลอฮ์ให้เรามาเนี่ยเราทำอามัลอิบาดะห์มันก็ตอบแทนกับดุนยาที่อัลลอฮ์ให้เราไม่ได้ บางคนบอกอาจารย์ดุนยาฉันทรมานฉันเหนื่อยฉันทุกข์ฉันเศร้าฉันอะไร พวกเราไม่ได้ให้เรามีตามองเห็นกันนะหรือแค่ดวงตาคู่หนึ่งไม่มีหมอคนไหนในโลกมอบให้กับเราได้นะ เราจะรวยแค่ไหนพี่น้องเอาเงินซื้อดวงตาตัวเองไม่ได้ ยังไม่พูดถึงสิ่งอื่นๆที่มันเป็นความดีงามที่อัลลอฮ์ให้เราอย่างมากมายตอบแทนไม่ได้หรอกครับ เหมือนกับที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดกับบรรดาซอฮาบะห์ครับว่าจงรู้ไว้เลยนะว่าพวกคุณไม่มีทางได้เข้าสวรรค์เพราะการงานของคุณ แม้ว่าโดยธรรมชาติแล้วเราไม่คู่ควรกับสวรรค์ด้วยซ้ำพี่น้อง ซอฮาบะห์นี่แล้วตกใจบอกยารอซูลุลลอฮ์นี่ไม่มีใครคู่ควรกับสวรรค์เลยเหรอแม้แต่ท่านเหรอยารอซูลุลลอฮ์เพราะท่านรอซูลเป็นผู้ที่อัลลอฮ์รักมากที่สุด อัลลอฮ์ยกโทษให้ในบาปทั้งหมดท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไงครับแม้แต่ตัวฉันเองก็ไม่ได้คู่ควรกับสวรรค์ แม้แต่ตัวฉันเองก็ไม่ได้คู่ควรกับสวรรค์ นอกจากว่าพระองค์นั้นเมตตาฉัน เพราะความเมตตา เพราะความเมตตาเพราะฉะนั้นครับ ความหมายในยะจากอัลกุรอานแล้วก็จากหะดีษหลายบทเนี่ยเราจะพบว่าเราไม่คู่ควรกับสวรรค์แล้วก็ที่พำนักของเราที่คู่ควรจริงๆนั่นคือไฟนรกเหมือนกับหะดีษอีกบทหนึ่งที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงคนเวลาเสียชีวิตไป หะดีษที่ยาวมากๆท่านนบีเล่าไว้ครับส่วนหนึ่งท่านนบีบอกว่าไงครับในกรณีของชาวสวรรค์ว่าที่ชาวสวรรค์เนี่ย เมื่อเขาอยู่ในหลุมฝังศพ เขาจะเห็นภาพไฟนรก แล้วก็จะมีเสียงบอกกับเขาว่านี่คือที่พำนักที่เจ้าคู่ควร ซึ่งพวกเราได้เปลี่ยนให้มันเป็นสวรรค์ ซึ่งพวกเราได้เปลี่ยนให้มันเป็นสวงสวรรค์เรียบร้อยแล้วก็คือหลังจากเห็นภาพนรกที่ฉายมาให้เขาเห็นพวกเราก็เห็นภาพของสวรรค์ แล้วก็มีเสียงบอกว่าพวกเราได้เปลี่ยนจากที่พำนักในไฟนรกของเจ้าให้เป็นสวรรค์ แปลว่าจริงๆธรรมชาติแล้วเราคู่ควรกับ ไฟนรก ถ้าเกิดว่าเป็นคนชั่วสุดๆพวกเราก็จะฉายภาพให้เขาดูสวงสวรรค์แล้วก็บอกนี่คือสถานที่ที่เจ้าควรจะได้มัน แต่เพราะเจ้าเลือกที่จะปฏิเสธ เจ้าเลือกที่จะปฏิเสธพระเจ้าเจ้าจึงไม่ได้มัน เขาก็จะเห็นภาพไฟนรกซึ่งเขาก็จะเห็นมันทั้งคู่ไปตลอดจนกว่าจะถึงเวลาการฟื้นคืนชีพเพราะฉะนั้นพี่น้องครับคำว่าอิสริฟอันนาเนี่ยในดุอาบทเนี่ยที่ว่าขอให้มันออกไปจากเราเนี่ย ความหมายในยะก็คือจริงๆมันต้องอยู่กับเราหรือจริงๆเราต้องเข้าไปในมันแต่ด้วยความเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เรานั้น จะรอดพ้นจากมันหากพระองค์เมตตาเราเพราะฉะนั้นร็อบบะนัสริฟอันนาอาซาบะญะฮันนัมนายของเราโปรดให้เรา หรือนายของเราโปรดให้การลงโทษในญะฮันนัมเนี่ย มันถูกพลิกออกไปจากเรา ขออย่าให้เราได้เจอ อินนะอาซาบะฮาคานะกรอมา เพราะแน่นอนที่สุดอินนะแน่นอนที่สุดเลยอาซาบะฮาการลงโทษในไฟนรกนั้นคานะกรอมามันจะอยู่ไปตลอดกาล คือนรกเมื่อถูกสร้างมาแล้วมันจะไม่ถูกทำลายอีก มันก็จะอยู่เป็นไฟนรกไปตลอดกาล ใครถูกลงโทษในนั้นเขาก็จะถูกลงโทษในนั้น ผู้ใดที่พระอัลลอฮ์เมตตาจะนำเขาออกมาพระอัลลอฮ์ก็จะนำเขาออกมา ที่แน่ๆครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งมันเป็นไฟที่พระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมไว้สำหรับการลงโทษโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องจินตนาการแค่ไหนเราก็คิดไม่ออกหรอกว่ามันจะน่าสะพรึงกลัวขนาดไหนเพราะฉะนั้น ถ้าเรามองถึงสิ่งที่พระอัลลอฮ์เตรียมไว้ลงโทษผู้ที่ฝ่าฝืนพระองค์เราจะรู้สึกเลยว่าในดุนยาเนี่ยมันไม่มีความทรมานอะไรจริงๆหรอก จะเป็นความหิวตอนนี้เราหิวจะเป็นความหวาดกลัวตอนนี้เราหวาดกลัวจะเป็นความเศร้าตอนนี้เราเศร้า แต่ความรู้สึกทั้งหมดที่เรามีตอนนี้พี่น้องที่ดูถ้าเราตายไปมันจะยังอยู่ไหมมันก็ไม่เหลือแล้ว อารมณ์ที่เราเกิดขึ้นเพราะเราอยู่ในดุนยาเนี่ย ไม่มีอาหารจะกินเนี่ยไม่มีเงินหรือบางทีมีเงินแต่ว่าลูกหลานเป็นคนไม่ดีหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย ความรู้สึกทั้งหมด ถ้าเราตาย มันก็จบอารมณ์เหล่านี้เราไม่ติดค้างเลยไม่มีอะไรติดค้างเลย เราก็จะเหลือแต่ว่าอ้าวฉันมองโฟกัสผิดที่มาตลอดฉันไม่ได้โฟกัสว่าโลกหน้าล่ะฉันเตรียมอะไรไว้บ้างทำไมฉันถึงไม่เครียดฉันน่าจะเครียดกับเรื่องนี้มากกว่าทำไมฉันถึงไม่เครียดกับเรื่องนี้ ทำไมฉันมัวไปเครียดอะไรก็ไม่รู้ของดุนยา ใครที่ให้ดุนยาอยู่ในหัวใจของเขา ความทุกข์ความเศร้าของเขาก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในดุนยาแต่ถ้าใครให้ดุนยาอยู่ในมือเขา เอาอาคิเราะห์มาอยู่ในใจ คนคนนั้นน่ะเขาจะพบว่าความทุกข์โศกความเศร้าของดุนยานั้นมันเป็นเพียงแค่ชั่วประเดี๋ยวประดาวแล้วมันก็จะผ่านไปเพราะฉะนั้นดุอาบทนี้ครับพี่น้องขอกันบ่อยๆขอกันบ่อยๆร็อบบะนัศริฟอันนะอาซาบะญะฮันนะมะอินนะอาซาบะกานะกรอมะอินฮาซาอัตมุสตะกรวะมุกอมะดุอาบทนี้ถ้าเป็นไปได้พี่น้องก็กลับไปดูในอัลกุรอานแล้วก็อ่านตั้งแต่แรก ในซูเราะห์ฟุรกอนนะครับจะพบว่ามีข้อเตือนสติผู้ศรัทธามากมายหลายครั้งเราลืมครับการใช้ชีวิตในดุนยามันทำให้เราหลงลืมสิ่งสำคัญต่างๆนานามากมายการอ่านการศึกษาการทบทวนการใคร่ครวญอัลกุรอานเนี่ยจะทำให้เรามองเห็น จะทำให้เรามองเห็นว่าอะไรคือเรื่องที่เราต้องกลัวจริงๆอะไรคือเรื่องที่เราไม่ควรจะกลัวอะไรคือเรื่องที่เราต้องปล่อยวางอะไรคือเรื่องที่เราต้องระวังอะไรคือเรื่องที่เราต้องพยายาม เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักหากจะเป็นมุสลิม อย่าลืมว่าต้องมองแบบมุสลิมด้วยอย่ามองแบบกาเฟรเพราะถ้ามองแบบกาเฟรพี่น้องจะเหนื่อยในดุนยาเหนื่อยมากด้วย เหนื่อยในดุนยาไม่พอไปอาคิเราะห์ยิ่งเหนื่อยเข้าไปอีก เหนื่อยซ้ำเหนื่อยซ้อน แต่ถ้าเรามองอย่างมุสลิมในดุนยาเราก็จะเหนื่อยระดับหนึ่ง เรารู้ว่าเราควรจะมองตรงไหนเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เหนื่อยมากเหมือนกับผู้ไปเสียศรัทธา เพราะความเหนื่อยที่แท้จริงมันเกิดจากใจว่าเรามองยังไง เรามองให้เหนื่อยมันจะเหนื่อย แต่ถ้าเรามองแบบผู้ศรัทธาดุนยาจะเหนื่อยนิดนึงอาคิเราะห์จะเป็นความสะดวกสบายอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นร็อบบะนัศริฟอันนะอาซาบะญะฮันนะมะอินนะอาซาบะฮะคานะกรอมาก็ฝากพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับก็ขอบ่อยๆขอบ่อยๆโดยเฉพาะเวลาที่พี่น้องมีความเครียดมีความทุกข์มีความเศร้าสิ่งที่น่ากลัวกว่าที่พี่น้องเจอ คือโลกอาคิเราะห์ ร็อบบะนัศริฟอันนะอาซาบะญะฮันนะมะอินนะอาซาบะฮะกานะกรอมานายของเราโปรดให้การลงโทษในไฟนรกนั้นถูกพลิกออกไปจากเรา แน่นอนการลงโทษในมันนั้นเป็นการลงโทษที่จะอยู่ไปตลอด ครับ คุณนายาริยะนะครับสลามมานะครับก็วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ถ้าได้สลามมาผมไม่เห็นข้อความก็ขอมาร์กด้วยนะครับก็ขอตอบสลามพี่น้องทุกท่านนะครับว่าวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับผม ครับทีนี้เรามาคุยกันต่อในหน้าที่169ของหนังสือดุอาอ์บ้านมุสลิมนะครับดุอาขอให้พ้นจากไฟนรกอีกบทหนึ่งบทที่2บทแรกที่เราคุยกันไปนะครับที่เป็นบทที่36นะครับก็คือร็อบบะนัสลิฟอันนะอาซาบะจะฮันนะมะอินนะอาซาบะฮากานะฆอรอมา นั่นก็เป็นการขอให้ไฟนรกออกไปจากเราแล้วบทนี้ล่ะเป็นยังไงต่อ บทนี้ครับพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราขออยู่ในซูเราะห์อาลีอิมรอนอายะที่192เป็นการขอ ที่อยู่ในรูปแบบเหมือนไม่ได้ขอ เราสังเกตดูในอิสลามครับจะมีดุอาหลายบท ที่เหมือนไม่ใช่การขอคือสำนวนไม่ใช่การขอแต่ในนั้นมันมีการขออยู่ ในนั้นมีการขออยู่ อย่างเช่นบทนี้ครับร็อบบะนา อินนะกะ มันตุดคลินนาระฟะกัดอัคซัยตะ ร็อบบะนาอินนะกะมันตุดคลินนาระฟะกัดอัคซัยตะ วะมาลิซอลิมีนมินอันซอร ครับ ร็อบบะนา นายของเราเจ้านายของเราอินนะกะแน่นอนพระองค์นั้น มันตุดคลินนารอ ผู้ใดก็ตามที่พระองค์นำเขาเข้าไปในไฟนรก ฟะกัดอักซัยตะฮูพระองค์ได้สร้างความอัปยศให้แก่เขาแล้ว แปลว่าการลงโทษในไฟนรกไม่ใช่การลงโทษแค่ร่างกายเท่านั้นแต่เป็นการลงโทษที่ รุนแรงแล้วก็หลังอย่างลากลึกลงไปถึงจิตใจ คือเป็นการทรมานทุกรูปแบบทั้งภายนอกแล้วก็ทั้งภายใน ภายนอกนี่คือภายนอกร่างกายภายในทั้งภายในร่างกายแล้วก็ภายในจิตใจเหมือนกับที่เราพูดคุยกันไปแล้ว ชาวนรกโดนทั้งภายนอก ร่างกายภายนอกหรือโดนไฟที่พร้อมจะมาทำร้ายเขาพร้อมกับการลงโทษที่เกินจินตนาการ แล้วภายในเขายังต้องดื่มน้ำเลือดต้องดื่มน้ำหนองต้องกินซักกูม ภายในก็ถูกทำลายภายนอกก็ถูกทำลายจิตใจก็ถูกทำลาย คือถ้าใจยังแข็งอยู่ใจยังสู้อยู่เนี่ยมันยังไหว แต่นี่คือจิตใจก็โดนทำลายแบบป่นปี้ไม่เหลือเลยคิดดูว่าสภาพการลงโทษจะน่าเสียดสยองแค่ไหน เพราะฉะนั้นครับในอายะกุรอานนี้จึงสรุปว่านายของเราแน่นอนใครที่พระองค์ให้เขาเข้าไปในไฟนรกเนี่ยพระองค์ได้ให้สร้างความอัปยศแก่เขา วะมาลิซอลิมีนมินอันซอร แล้วก็ย่อมไม่มี การช่วยเหลือใดจะเกิดขึ้นแก่ผู้ที่เขาอาธรรม ผู้ที่อาธรรมนั้นย่อมไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆก็แปลว่าลงโทษแบบลงโทษเต็มๆไม่มีผ่อนปลนไม่มีผ่อนผันแล้วสำหรับผู้ที่เขาไม่ได้รับการผ่อนผันอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นดุอาบทนี้ครับเป็นดุอาที่ พอเราอ่าน ไฟนรกไม่ใช่แค่การลงโทษที่รู้สึก ด้วยกับร่างกายแต่มันจะรู้สึกด้วยกับจิตใจแล้วมันก็อยู่ในสภาพที่น่าเวทนาสุดๆพี่น้องเคยเห็นคนที่ทรมานแต่ว่าเขายังมีเกียรติอยู่ไหมคนที่เขาทรมานด้วยกับความป่วยไข้แต่เขาสามารถที่จะ หงายหน้ามองฟ้าได้อยู่สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติได้ใจเขายังเข้มแข็งอยู่อันนั้นคือยังสู้ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ใจก็ไปด้วย ร่างกายก็ไปด้วยใจก็ไปด้วยทุกอย่างไปหมด แล้วอยู่ในสภาพที่อัปยศสุดๆคือแค่จะเข้าก็อัปยศแล้ว บางคนเข้านี่คือ ต้องเข้าไปแบบ คือไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ บางคนนี่คือโดนผลักดันไปให้ลงนรกบางคนนี่คือโดนลากเอาหน้าไถไปแล้วก็โยนไปในไฟนรก เหมือนกับในซูเราะห์กอชียะห์ที่อ่านได้3อย่าง ยัสลานารันฮามิยะยุสลานารันฮามิยะยุซัลลานะฟีฮา ยุซัลลาฟีฮา ซึ่งก็การอ่านได้3อย่างเนี่ยทำให้เรารู้ว่า คนที่จะเข้าไปในไฟนรกนั้นจะมี3รูปแบบ เข้าไปแบบยอมจำนนยอมศิโรราบแต่โดยดี หรือถูกพาเข้าไปหรือถูกลากเข้าไปไม่ว่าจะในรูปแบบไหน เขาได้ถูกทำให้เกิดความอัปยศสูงสุดดุนยาเขาอาจจะเชิดหน้าดุนยาเขาอาจจะ เยาะเย้ยถากถางผู้ศรัทธาหรืออาจจะเยาะเย้ยถากถางเราหรืออาจจะทำร้ายเราไม่ให้เกียรติเราเขาอาจจะไปให้เกียรติคนที่ไม่ควรได้รับเกียรติในดุนยาเราจะรู้สึกว่ายาอัลลอฮ์ทำไมคนนี้มันได้เกียรติได้รับเกียรติยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ทำไมคนนี้มันดูดีจังในสังคมทำไมก็มีแต่คนพี่น้องพี่เทาในโลกหน้าไม่มีพี่น้อง คนที่ไม่คู่ควรได้โลกหน้าเขาจะไม่มีสิทธิ์ได้อะไรเลย ถึงแม้ในดุนยาเขาจะสีตีปึ๊กสนิทกับผู้ศรัทธาแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเขาเลือกที่จะทำตัวเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาโลกหน้าไม่มีใครช่วยได้ยอมาลายังฟูมาลูวะลาบานูนอิลลามันอัตัลลอฮ์บิกัลบินซาลีมินในวันที่ทรัพย์สินหรือลูกหลานจะไม่สามารถยังประโยชน์อะไรได้นอกจากบุคคลผู้นั้นจะไปหาพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพของหัวใจที่สงบ เฉพาะคนแบบนี้แหละครับที่เงินกับลูกหลานจะยังประโยชน์ให้แก่เขาได้เพราะฉะนั้นดูอานะครับบทนี้ที่ขอให้เราพ้นจากไฟนรกอีกบทหนึ่งร็อบบะนาอินนะกะมันตุดคลินนารฟะกัดอักซัยตะวะมาลิซซอลิมีนมินอันซาร์นายของเราแน่นอนใครก็ตามที่พระองค์นำเขาเข้าไปในไฟนรกพระองค์ได้ให้ความอัปยศเกิดขึ้นแก่เขาแล้วสำหรับผู้อาธรรมย่อมไม่มีการช่วยเหลือใดๆสำหรับเขา เขาก็ต้องเจอในสิ่งที่เขาต้องเจอเราก็ขอดุอาจากพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หนึ่งครับอย่าให้เราเป็นผู้ที่อาธรรม เพราะถ้าเป็นผู้ที่อาธรรมคนอื่น ไม่มีความช่วยเหลือไม่มีการลดหย่อนผ่อนปลน อย่าเป็นผู้ที่อาธรรมสองอย่าทำตัวให้พระอัลลอฮ์โกรธเกลียด เพราะใครก็ตามที่พระอัลลอฮ์โกรธเกลียดเขาในดุนยาพระอัลลอฮ์อาจจะประวิงเวลา โนอัคคิร ในอัลกุรอานหลายครั้งที่พระอัลลอฮ์บอกว่าอย่าคิดว่าเราเนี่ยให้สิ่งที่ดีงามกับเขา เราเพียงแต่ประวิงเวลาให้เขา เหมือนกับในอัลกุรอานเช่นเดียวกันที่บอกว่าฟะมะฮิลิลกาฟิรีนะอัมฮิลฮุมรุวัยดา จงประวิงเวลาให้กับผู้ปฏิเสธศรัทธาอีกสักประเดี๋ยวเพราะข้าก็จะประวิงเวลาให้เขาอีกสักประเดี๋ยวเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักชีวิตของเราตอนเนี้ยเราไม่มีทางรู้ได้เลย เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เพราะความเมตตาของพระอัลลอฮ์หรือพระอัลลอฮ์แค่ประวิงเวลาให้เราเพื่อรอที่จะไปลงโทษเราอย่างเต็มเม็ดเต็มไม้อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นขอดุอาจากพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับนายของเราพระองค์นั้นใครก็ตามที่พระองค์ให้เขานั้นเข้าไปในไฟนรกพระองค์ได้ให้ความอัปยศเกิดขึ้นแก่เขา และผู้ที่อาธรรมจะไม่มีการช่วยเหลือใดๆพระอัลลอฮ์โปรดให้เรารอดพ้นจากความอัปยศในวันกิยามะห์ขอให้เรารอดพ้นจากการถูกการลงโทษในไฟนรกแล้วก็การลงโทษในหลุมฝังศพขอพระอัลลอฮ์เมตตาเราทั้งด้วยกับคุณลักษณะอัลเราะห์มานแล้วก็คุณลักษณะอัลเราะฮีมขอพระอัลลอฮ์รักแล้วก็เมตตาเราตลอดไปขอพระอัลลอฮ์อภัยโทษให้กับเราแล้วก็ขอให้เรานั้นได้อยู่ร่วมกับบรรดาคนดีที่พระองค์รักเขาที่เขาพอใจในพระองค์แล้วพระองค์พอใจในตัวเขาด้วยเถิดอามีนครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนะมินกุลิซัมวะอัสตัฆฟิรูอินฮุวะกอฟูรเราะฮีมซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิครับอีกสักพักเรามาคุยกันในช่วงของฟิกฮ์อินชาอัลลอฮ์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ